ดีค่ะ บ้านเฟรนช์บลูด็อกพัทยาค่ะ EP นี้นะคะจะเอาความน่ารักของเด็กๆมาให้ดูกันนะคะ เนี่ยค่ะ เด็กๆนะคะทั้งหมด 6 ตัวนะคะ เป็นเฟรนช์บลูด็อกแท้นะคะ สีอิสเบลล่านะคะ น้องจะเป็นสีอิสเบลล่าแคลรี่ไลแลคแทนนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ตัวใหญ่ไม่ใช่นะคะ ตัวใหญ่เป็นอเมริกันบูลลี่ค่ะ น้องจะเลี้ยงน้องนะคะ พี่ฮัมเมดค่ะ ก็คือนะคะเฟรนช์บลูด็อกของเราทั้งหมด 6 ตัว อายุ 2 เดือนนะคะ มีทั้งเพศผู้เพศเมียนะคะ น้องกินอาหารเม็ดนะคะ เช้ากับเย็น และน้ำก็กินในจุกได้แล้วนะคะ อยู่ที่พัทยาค่ะ เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ตอนนี้เป็นของขวัญปีใหม่ให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ก็คือตัวละ 3,900 บาทค่ะ ไม่เคยขายราคานี้ที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ บอกก่อนนะคะ ก็คือน้องนะคะขายตัว 3,900 บาทค่ะ เป็นสีสูงค่ะเฟรนช์บลูด็อกแท้นะคะ เป็นของขวัญปีใหม่ให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะคะ สนใจมาดูตัวจริงได้ที่พัทยาค่ะ บอกก่อนนะว่าตัวจริงน้องน่ารักมาก แข็งแรงร่าเริงแบบนี้เลยนะคะ ตามคลิปเลยนะคะ วัคซีนให้แล้วค่ะ1เข็มนะคะ น้องอายุ 2 เดือนกว่าๆค่ะ แบบนี้เลยนะคะ อยากให้มาเจอตัวจริงนะคะ คือน่ารักมากๆค่ะ บ้านไหนเงียบเหงานะคะ เอาน้องไปรับรองได้ค่ะ ป่วนแบบนี้เลยนะคะ ภาระที่แบบว่าดูไปยิ้มไปเลยนะคะ สนใจมาดูน้องได้นะคะ ที่พัทยาค่ะ เนี่ยค่ะ ไปดูความน่ารักของเด็กๆกันเลยนะคะ มีทั้งเพศผู้เพศเมียเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แข็งแรงมากๆค่ะ น้องเป็นสีอิซาเบลล่าแคลรี่ไลแลคแทนนะคะ แบบนี้เลยนะคะ บ้านเรานะคะส่งไปก็คือทุกจังหวัดเลยนะคะ ส่งแบบว่าถ้าอยู่พัทยาเราขับส่งให้เลยนะคะ ถึงมือเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นต่างจังหวัดอยู่ไกลๆเราก็ส่งให้น้องเป็นรถขนน้องโดยตรงนะคะ ก็คือนั่งไปกับคนขับเลยนะคะ อัปเดตให้ดูตลอดเวลาค่ะ เริ่มแล้วแม่ตามวัยนะคะ เนี่ยน้องก็จะเริ่มเล่นกันแรงขึ้นแล้วค่ะ แบบนี้เลยนะคะ สนใจมาดูน้องได้ที่พัทยานะคะ สนใจตัวไหนนะคะ ทักได้นะคะ หรือว่าจะขอดูพ่อแม่เลยก็ได้นะคะ ของเราบอกก่อนเลยนะว่าแม่เขาเป็นสีไลแลคแทนนะคะ พ่อเป็นสีอิซาเบลล่านะคะ บอกเลยว่าเซตนี้ทั้งเซตน้องเป็นสีสูงนะคะฉะนั้นบอกเลยว่าไม่มีแล้วนะคะ ราคาเฟรนช์บลูด็อกพันธุ์แท้สีสูงแบบเนี้ยตัวละ 3,900 บาทจะไม่มีอีกแล้วนะคะ ก็คือเป็นเซตที่เราเอามาจัดโปรนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้สัมผัสเฟรนช์บลูด็อกนะคะ ว่าน้องน่ารักมากๆค่ะ ใครได้เลี้ยงน้องนะคะ จะหลงรักน้องเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะเนี่ยเฟรนช์บลูด็อกนะคะเนี่ยค่ะ ยังไงนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ้านเฟรนช์บลูด็อกพัทยาค่ะ EP นี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ไปค่ะ ไปดูความน่ารักของเด็กๆกันนะคะ